สวัสดีค่ะ
โอ้โห ไม่ ใน
อืม
เอาว่ะ ทาดาเก่งครับ ทาดาเก่งแบบเก่งเลยครับ
คณะนี่คืออุปสรรคใช่ไหม
ครับ
เขาเป็นพระเอกของเรื่องเธอ
โอ้ขอโทษก็น่าจะตอนผมไปถ่ายที่ท่างอยครับที่ผมแบบดำน้ำนานเกินไปแล้วแบบถ่ายหลายเทคแสงน้อย เวลามันกระชับ
เยอะค่ะ ยากขึ้นค่ะ กดดันค่ะ เพราะว่าต้องแข่งกับรุ่นพี่ที่เขาโตกว่า แม่กับน้องติดโควิด กักตัว 10 วัน รถที่เราไปถ่ายเขาจะหยุดวิ่งเสาร์อาทิตย์ ต้องทำซับไตเติลให้ตรงกับเนื้อหาค่ะ และพวกเรายังไม่เคยทำ
เราวางแผนไปถ่ายกันหลังเลิกเรียน แต่แสงก็ไม่ได้ถ่ายออกมาก็จะมืด ฝนก็ตกแล้วเราต้องอัพลงยูทูบ มันต้องถ่ายแนวนอน บางครั้งก็เผลอถ่ายแนวตั้ง
งบประมาณด้วยค่ะ น้ำมันแพงขึ้น ค่ารถก็แพงขึ้น
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ ปกติผมไม่ค่อยมีประโยชน์เลย ผมไม่มีประโยชน์เลย ว่างว่างก็ไม่รู้จะทำอะไร ผมก็ได้หลายอย่างครับผมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้ไปดูธรรมชาติ ได้รู้ว่า ปากช่องเราก็ยังมีที่ที่ว่ายังมีป่ามีเขาให้เราได้ไปเที่ยวกันอยู่ครับผม ทำครับ
ทำค่ะ
ทำไหมคะ
ทำครับ ทาดานะดูเก่งๆนะ
ชอบไหม คณะชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เก่งตั้งแต่ต้นยันจบ
ชอบครับได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งหลายอย่าง
ทำแน่นอนครับผม ครับผมสนุกครับ และแม่ก็จะได้ไล่ให้ผมไปทำอย่างอื่นด้วยครับผม นอกจากเล่นเกมเล่นโทรศัพท์ครับผม
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you.